อันนี้เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลังในการ กินมาม่าเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องพบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผม <laughs> มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> สุดยอดเลยครับผมซ้ำกระป๋องไม่รู้หมดหรือเปล่านะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ลุยเลย ยกกระป๋องออกก่อนโอเคนะครับผมนี่ เริ่มปรุงเครื่องเลยนะครับ
เอายังละบ่เก็บเผ็ด เห็นแล้วสิได้เห็นแต่เขากินแล้วสิลองกินเบิ่งพี่น้องว่ามันเผ็ดอีหลีบ่ สิปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นบ่ทอกิน <laughs> บ่ทอกินเอง วางหั่นล่ะ ซองมาหนึ่งซอง เอาบักแตงมาเตรียมไว้แล้วพี่น้องขนาดบ่ทันกินแน่น่ะ
<laughs> เอาบักแตงมาเตรียมไว้แล้วครับผม
เอาออกให้ได้วะ
ตัดเผ็ด
เตรียมบักแตงไว้เลยแล้ว
<laughs> บอมแม่ในเผ็ดตัดเผ็ดด้วยครับ
บ่แม่นแต่บักแตงนี่มันแม่นแต่บักแตงเนี่ยเพิ่นเตรียมไว้ <laughs> บ่ทันได้กิน
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้กินเลยครับน้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวอีกจักน้อยจะก็น้ำตาแตกน้ำ <laughs> โอเคโอเค
ลองสามกระป๋องมาพี่น้องว่าเราสิได้ส่ำใด
เดี๋ยวลองซ้ำกระป๋องก่อนนะครับผมมันจะเป็นจังได
ซาวซะก่อนเด้อซาวให้มัน เอาเฮ็ดหน้าเงยเริ่มปิดพัดลม ปิดพัดลมแน่ก็บ่ว่าเนาะ
ข้อนี้หน่อยข้อทิชชู
ทิชชู
โอ้โห
่
สุดยอดเลยอะครับนี่
ขอเป็นกำลังใจสู้ๆไอทวนๆเลยพี่น้อง
โอ้โหควันแบบขโมงเลยครับนี่
เบิ่ง เห็นเพิ่นกินก็คือว่าแซ่บ ก็คือว่า
อันนี้แค่ปรุงเครื่องนะฮะน้ำตาไอ้น้ำลายสินี่แล้วครับผมแต่
มันก็หอมอยู่ตลอดแต่ว่า
เดี๋ยวลองกินเบิ่งนะมันจะเป็นยังไงโอ้โหสุดยอดเลยฮะหอมดี แต่ ความเผ็ดจะเป็นยังไงเนาะบัดนี้ครับเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับผมนี่ <laughs> โอเคนะครับ
ตำบักหุ่งก็ยังเผ็ดเนาะ
เผ็ดของเขาเลยเนี่ย
เผ็ดบ่ มันเริ่มมาแล้วบ่
โอ้แซ่บอยู่
อุ้ย แซ่บอยู่แต่ฮ่าฮ่าแล้วพี่น้อง
จริงๆ เผ็ดอีหลี บ่แม่นนี่นะครับ
บ่แม่นเว้าเล่นบ่ เอาล่ะ อิหยังก็ต้องลองเบิ่งตัว เอาบักแตงใส่นำแม่ติ เหงื่อแตก หัวล้านออกพี่น้อง เป็นเผ็ดแบบใด
ฮ้อน
มันฮ้อนบ่
ดูเหงื่อ
เอาสู้ๆ สามปอง เอาละ ปากแดงเลยมัน แดง ผู้ใดล่ะผลิต เอาข้าวเหนียวบ่ เอาอยู่บ่ข้าวเหนียว เผ็ดพี่น้อง บ่เอาเลย
อย่าพูด กำลังส่องจิตส่องใจ
เอา จักหน่อย เอาพี่น้องเราเผ็ด ข้าวเหนียวก่อน เอา ข้าวเหนียวจากอีสานปะทะมาม่ามาเลเซีย นั่นละ จังพิสูจน์ เผ็ดอีหลีบ่เพิ่นว่า เอาทิชชู่บ่
เหงื่อ
หัวแตก หัวล้าน ได้ปะเอาเช็ดหน้าผากนะ เช็ดหน้าผากแล้วเช็ดปากแล้วเช็ดตาจ้ะ ลองมึงเด้อพี่น้อง สิปากว่าบ่ทอตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลอง จัดการมันเลย เผ็ดอีหลีบ่เด้อนี่ไผว่า
ตอนแรกว่า ไม่ค่อยเป็นจังไดไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
บ่ค่อยเผ็ดปานใด เผ็ดจนเว้าผิดเว้าถูก
ตอนนี้ฮู้แล้ว
กินให้เบิด กินได้เลย
มันบ่ค่อยเผ็ดดอก ฮ้อน
เผ็ดกับหอมกันเดียวกันนั่นแหละ
เดี๋ยวรอบหน้า10กระป๋อง
สามกระป๋องให้มันหลอดซะก่อน มีข้าวเหนียวตัวซอย เอาเลยเว้ย วางตะเกียบแล้ว เหงื่อแตกฟุดๆพี่น้องมึงในกล่องเลย เหงื่อหัวหลาดออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาตัวนี้เช็ดหน้าผากไปเช็ด แตกแล้ว รอบหน้าชิมกระป๋องขึ้นนะ โอ้โห กินเบิด ตัวซอยเนี่ยมีน้องข้าวเหนียวสามกล่อง หัวหลานออกอีหลีตัวนี้ แสดงว่าเผ็ดอีหลี
หูอึ้ง
หูอื้อ
หูอื้อ
เออ แตกซอยเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว มือเริ่มสั่น ไหนเลยคนนี้ ติดมาเลเซีย
ใส่พริกอีกอย่างเนาะบัดนี้
เออเนาะ หัวพริกเอียงว่าอ่านก่อน หาซื้อก็ยากเลยพี่น้องต้องไปห้างใหญ่ๆ น้ำเซเว่นสิบ่ค่อยมี นิยมกินอยู่ เผ็ดก็ได้ หัวหลานแตกอีกแล้ว มันเผ็ดสลบด้วย อ้าวสู้ๆโอ้ย โอ้ได้เสียฟอร์มบ่ หัวล้าน
สุดยอดครับ
เผ็ดอีหลี
สุดยอดความเผ็ดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ